นะเลขธูป นะคนก็ร่ำรวยกัน วันนี้ก็น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายรัฐบาลนะครับวันที่29เดือนนี้มี30วัน วันที่1ก็ เป็นวันแรงงานนะครับจะออกวันที่2เด้อพี่น้องวันนี้ก็จะมาสรุป ให้นะครับมีออมสินรัฐบาลเลขธูปนะครับหลังจากคราวที่แล้วนะ ใครตามเลขธูปนะครับทำยังไงก็ตัดเล่นมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ แบบนี้ นะครับมี798นะครับล่าง79นะบนตรงๆก็98นะครับนะ วันนี้เสียได้ให้เบิ่งกันนะครับแล้วก็ รัฐบาลหวยใบฟ้านะครับ ก็มาเต็มๆเหมือนกันนะครับคือตัวเน้นก็คือเลขท้ายเลข3ตัวนะครับที่เน้นไป73 78และ79นะก็ วันนี้นะครับก็จะมาสรุปให้ใครได้งวดที่แล้วใครเห็นเลขธูปใครเห็นใบฟ้าบางคนก็ไม่เห็นเพราะอะไรยังไง นะลองเลื่อนดูว่าอาจารย์ลงให้วันไหนเลข หวยใบฟ้าให้ทั้งชุดเลยนะครับทั้งเลขธูปทั้ง ธกส.เนาะ จะลง ก่อนหวยออก นะครับ ถ้า ไลฟ์ให้ก็จะไลฟ์ก่อนหลังหวยออกอยู่3วันทุกครั้งเลย นะครับอันนี้ก็เหมือนกันน่าจะเห็นไปแล้วล่ะ ถูกไหม แต่บางคนไม่เห็น <laughs> เพราะไม่ได้ดูไลฟ์สดเพราะ ไลฟ์สดอาจจะมีการลบ พี่น้องนะมีการแชร์หลายมันก็ไม่เป็นผลดี นะได้นะคุณวิชุดาได้79นะเลขธูป นะคนก็ร่ำรวยกัน เพราะมันก็ตรงทะเบียนรถของอาจารย์ก็บอกอยู่ มันออกตั้งแต่เดือนธันวาพี่น้อง ออกตั้งแต่เดือนธันวาเลย79เนี่ย79มาอยู่3งวด4งวดแล้ว97และมาออก89และเดือนมีนาก็มาออก78มางวดออกเมื่อกี้ออกทั้ง79ทั้ง89โอ้ และเลขธูปก็ได้ แบบนี้ นะซื้อจังได้ก็ถูก นะบ่ต้องกลับเลยนะครับ79นะเรียงเลยนะ98นะ ยังไงมันก็ถูกนะบนล่างเด้งๆนะครับ นะ นอกจากคนจะไปซื้อเฉพาะเลข3ตัวคือ798ก็ว่าได้ตังค์ เพราะ เลข3ตัว มันออก598เนาะ เห็นแต่เห็นเงินเลยบ่ได้เล่น เห็นจ้าอาจารย์แต่อยากเฮ็ดเงิน คืออย่างเราอยากเฮ็ดเงิน อยากเฮ็ดเงิน ไว้เข้าใจอยากเฮ็ดเงินเฮ็ดเงิน ยากเฮ็ดเงิน ว่ายากเฮ็ดเงินหมายความว่าจังได อยากนำเงินซื้อจังซั่นบ่จังได อ่ะ นะสรุปแล้วมีคนโชคดีนะครับวันนี้เอาเป็น ออมสินพิมพ์ออมสินเลขธูปและ ตามด้วยหวยใบฟ้า ทุกคนพิมพ์ออมสินเลขธูปรัฐบาลเดี๋ยวให้ทีเดียวเลย สิบ่ได้รี่รอ นะครับพอดีได้ยินเดี๋ยวช่างเขาทำงาน เดี๋ยวจะมีเสียงรบกวนนะเพราะมันเลยเวลาเที่ยงแล้วมันอาจจะดัง นะอาจจะดังเสียงรบกวนเพราะว่า นั่งไลฟ์สดอยู่ข้างออฟฟิศนี่ <laughs> นะครับอ่ะ ออมสินนะครับออมสินนะ มันมีหลายออมสินนะออมสินที่ไหนที่เขาจำหน่ายนะของอาจารย์น่าจะแตก3ตัว ทั้งบนทั้งล่างอยู่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นออมสินก็ซื้อได้ทั้งนั้น นะครับของงวดนี้ก็ไม่ต่างเดิม จนไปถึงฉลาก5ปี นะที่เขายังไม่จำหน่าย เน้นไปที่1415นะครับเพราะนั้นเด่นทุกตัวบนล่าง นะวิ่งรูด1คือเก่าอาจารย์ก็จะอิงตัวนี้ ตราบใดที่ฉลากออมสิน5ปียังไม่ออกเอาไปซื้อออมสินอื่นมันก็ออก3ตัว อาจารย์ก็จะได้สูตรเดิมนะ สูตรเดิมเพราะยังไม่ออกนะ เห็นไหม ตามนี้เด้อ นะครับ อีก จากวันละวันที่อีก2วันเลยพี่น้องวันที่30และวันที่1วันที่2เขากับ บลินแล้วเด้ ก็นั่นตามนี้ ต่อไปนะ เลขธูปนะครับหลังจากคราวที่แล้วไม่ได้ไล่ให้แต่ลงให้นะเอาวันที่แล้วมันเป็นจังสี่ นะ แนวงวดนี้นะ โปรดสังเกตนะครับมันจะมากับตัวเด่นของอาจารย์ไหม ก็คือตัวนี้ ทุกคนว่าเป็นตัวอะไรพิมพ์มา บางคนลงให้ก็ว่าเป็นเลขอะไรคะอีก ก็ไม่รู้จะเป็นเลขอะไร แล้วแต่ ดวงแล้วแต่ตาของใครจะมองเป็นเลขอะไร มันก็ไปตามตัวเนี่ยมันก็ชัดแจ้งแดงแจ๋นู่นนะทุกคน แต่อย่าลืม6กับ9เป็นตัวเดียวกันคือเก่าเด้อ <laughs> ตัวที่2นะคือ6นะครับเป็นตัวเด่นของรัฐบาลของอาจารย์ตัวเด่นของอาจารย์คือเด่น6และ7เนาะ เลขเด่นเงินล้าน ทันไหมเอ่ย บางคนต่อไปเข้าสู่รัฐบาล ไปไว้ ตัวเด่นของอาจารย์มันเด่น6และ7เนาะ ถูกไหม นะของวันที่2เนี่ยนะครับมันเด่น6และ7นะ งวด เอาไปวิ่งเป็นนั่นกันงวดที่แล้วอาจารย์ให้ เด่นอะไรล่ะ3และ7นะ7มันมา79นะสำหรับผู้วิ่ง ต่อไปชุดเต็มของรัฐบาลใบฟ้านะครับงวดที่แล้ว ผู้เล่นเป็นใคร งวดที่ผ่านมา งวดนี้นะโปรดสังเกตเลขธูปนะปฏิปต่อกัน มันเป็นตัว เหมือนกันไหม มันมีอยู่นะ นะครับตามนี้เลย เพราะนั้นอาจารย์ซื้อทุกตัวบนล่างไปครับ นะครับนะ เห็นมั้ย ทันไหม เพราะนั้นจะลงในวันที่1เด้อ ก่อนหวยออก ก็คือประมาณ6 โมงเช้าวันที่1หวยออกวันที่2เพราะนั้นเห็นแล้วก็เห็นเลย ให้แล้วให้เลยไม่ต้องมาขอใหม่นะขอเราใหม่ ก็ไม่ได้เห็นเพราะว่ายังไม่สิ้นสุดการไลฟ์ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ นะครับ นะเพราะ800คนดูก็จะให้800ครั้งกับว่าแมนพี่น้อง <laughs> เพราะนั้น นะแชร์ไปในเฟซของเราน่ะในเวลาดูก็ไปดูในเฟซของเราไม่ต้องเข้ามาในเพจ นะครับอันนี้คือ ทุกแนวทางนั้นแหละในไลน์นี้อันนี้คือของรัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่2พฤษภาคม นะหวยออกวันพฤหัส นะครับ วันที่1ก่อนหวยจะออกมันเป็นวันแรงงานและเป็นวันพระก็ไปขอเอาตัวพี่น้องทำบุญทำทานและวันที่2ค่อยโชคดี นะเห็นหมดแล้วเนาะ คงจะพอเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีเด้อทีนี้นะร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง